จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะ
จะเล่าอะไรให้ฟังพี่ลีน่า เมื่อก่อนรายการแฉแต่เช้าเมื่อประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วโคตรดังเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมการด่าคนการพูดด่าคนการพูดแรงๆการพูดให้คนเสียใจการพูดให้คนรู้สึกว่าด้อยกว่าเราการพูดให้มีความเหลื่อมล้ำกันเกิดขึ้น หยาบแรงเท่ากับคนตรง วันนี้ เรายังอยู่บนโลกใบเดิมวันนี้เมื่อก่อน Moddam เป็นเหมือนพี่ลีน่าเลยรู้สึกว่าอุ๊ยฉันต้องหยาบฉันต้องแรงฉันต้องด่าคนฉันถึงจะดังวันหนึ่งตัวเองเจอประสบการณ์ชีวิตคืออะไรรู้ไหม การอ่านคอมเมนต์ Moddam นั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ วันนั้นอ่านไปอ่ะ แล้วก็น้ำตาไหลหมดเลยเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะให้ทีมงานร้อยคนก็ไม่มีใครกล้าด่า Moddam หรอกเพราะเดี๋ยวมันเทกองแต่ไอคอมเมนต์เหล่านั้นทุกคอมเมนต์น่ะ ทุกคอมเมนต์น่ะ มึงเป็นกระเทยแก่มึงเป็นอยู่ในยุคไดโนเสาร์ปรับเสียงมึงก็แหบทำไมมึงไม่คิดจะปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ นั่งอ่านตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า วันหนึ่งคำตอบคืออะไรรู้ไหม เราอาศัยโลกของเด็กยุคใหม่อยู่แล้ว นะ คือโลกของแพรรี่ที่เขาโตมาจากออนไลน์เราอาศัยอยู่แล้วสมัยเราแค่มีโทรศัพท์โนเกียโทรเข้าโทรออกถูกต้องไหม
ค่ะ
สมัยก่อนเราแค่มี message ถูกต้องไหมวันนี้เด็กพวกเขาเขาโตมาจากออนไลน์เขาโตมาจากอินสตาแกรมเขาสั่งกาแฟผ่านแอปอะ
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
สมัยเราต้องขับรถออกไปซื้อกาแฟเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออะไรคะ เรากำลังอาศัยอยู่ในยุคยุคของเขาอยู่เราจะต้องปรับตัวตามเขาไม่ใช่เขาปรับตัวตามเราแล้ววันหนึ่งปุ๊บ Moddam เจอประโยคประโยคนึงค่ะ เราลองเปลี่ยนสิพี่ Moddam เปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจโลกสองพี่ Moddam ลองเปลี่ยนเป็นคนที่เข้าใจว่าวันนี้มันไม่มีความสวยกว่าเก่งกว่าหล่อกว่าสวยอันนี้มันไม่มีคำว่าเปรียบเทียบเพราะทุกคนเรากำลังเข้าสู่ยุคเสมอว่าฉันใดฉันนั้นมันข้อดีของเราคือยังไงคะข้อดีของเราคือมันจะไม่มีเด็กไม่มีแก่ไม่มีคนแก่ไม่มีคนเด็ก ทุกคนจะเท่าเทียมหมด แม้กระทั่งเพศ วันหนึ่งทุกอย่างคือความเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เออว่ะ ไอสิ่งที่เราเคยสำเร็จกันมาด้วยการด่า ไอการสำเร็จกันมาด้วยความแรงพศนี้ เวลานี้ไม่ใช่แล้ววันนี้เราต้องการยิ้มใส่กันบางคนอาจจะบอกตอแหลก็ได้ แต่วันนี้มันคือโลกของที่ทุกคนใช้เวลาแค่ไม่เกินสิบห้าวินาที สมัยก่อนเราออกรายการ Facebook Live อ่ะยุคพวกเราน่าจะเป็นยุค Facebook Live เราต้องพูดยาวๆแต่วันนี้ ทุกคนโลกอยู่แค่สิบห้าวิค่ะโลกกำลังบอกเราว่าเขาฟังเราแค่สิบห้าวินาที เพราะฉะนั้นวันนี้ เรายังต้องอาศัยยุคเขาอยู่อะไรเงี้ย Moddam ว่าพี่ลีน่าเป็นคนที่มีความรู้มากนะอย่างเรื่องกฎหมาย Moddam ยอมรับแต่วันนี้ไม่ใช่ตัว Moddam ตัวแม่คนเดียวนะตัว Moddam เองก็กำลังอาศัยอยู่ในยุคของพวกเขา
อืม
ที่เราไม่ชินชากันมาเลย จริงๆไม่รู้นะอย่าหาว่าพูดแบบตัวเองเคยโดนทัวร์มาเยอะแล้วทุกครั้งหนึ่งอ่ะคนที่สอนเราได้มากที่สุดไม่มีใครกล้าสอน Moddam เลย แม้กระทั่งพ่อไม่มีใครกล้าสอนเลยเพราะฉันโตมาด้วยตัวฉันเองเหมือนกันคุณก็รวยมาด้วยตัวคุณเองฉันโตมาด้วยตัวฉันเอง ฉันเก่งมาด้วยตัวฉันเองแต่วันหนึ่งวันนี้ค่ะ เมื่อก่อนเราต้องเรียนมหาลัยใช่ไหมเราต้องเรียนมัธยมไม่ได้เรียน วันนี้ทุกคนที่ดูเราอยู่ยิ่งมีคนไลค์เยอะดูเยอะยิ่งมีคนยอดวิวเยอะ พวกเขาคือโจทย์ที่จะตัดสินว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม
นะโอเคมันไม่รู้ว่าวันนี้ในระหว่างที่เราทำอัดรายการกันต่อแต่มันก็คิดว่าเอาละมันถือว่าบทเรียน